สวยอย่างเซนต้องบ้านเซนนะคะ
ต้องบ้านเซนนะ
สวยอย่างเซน
ต้องบ้านเซนนะคะ
นะคะ สวัสดีค่ะแนน QDHouse ค่ะ
สวัสดีค่ะ มินนี่จาก QDHouse ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะน้องมินเราก็อยู่กันที่โครงการเซนเนเจอร์ 9 แปลงที่ 6 ค่ะ
แบบบ้าน ModernMori-J ค่ะ ขนาดเท่าไหร่คะพี่แนนหลังนี้
ขนาดหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 200 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็พื้นที่ดิน 99.3 ตารางวา
โอ้
กว้างมากๆ
คือใหญ่มากจริงๆ แค่ฟังก็โอ้โห ยิ่งใหญ่มากแล้วค่ะบ้านหลังนี้อ่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็
ฟังก์ชันล่ะคะฟังก์ชัน
ฟังก์ชันภายในนะคะ บ้านหลังนี้ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 พื้นที่จอดรถ
3ที่จอดรถ
ใช่ คือแบบมันแน่นมาก มันใหญ่มากน้องมีนคือแบบ
อ่ะดูค่ะดูค่ะดูจากในกล้องเห็นได้เลยว่าโอเค พื้นที่จอดรถเราเนี่ยหลังเนี้ยยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆ จอดรถได้ถึง3คันกันเลยทีเดียว
3 คันด้วยกันนะคะ
เนาะ
ใช
โอเค่ แต่ที่อยากโชว์มากหลังนี้คือเดินเข้ามาสะดุดตาเลยก็คือ
ยังไงคะ
วิวข้างหลัง
โอ้โห
วิวบ้านคืออลังการมากจริงๆ คือทุกคนต้องดูนะคะเนี่ยนี่
นี่น้องมินพาเดินชมนะคะ
มีเป็นวิวนาเนาะแล้วก็ เท่จริงๆก็คือเป็นวิวเขาเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาอันนี้จะอยู่ตลอดไป
ใช่นี่เป็นแบบทิวเขานะคะทุกคน
ใช่ แล้วก็จะมีสวนอะไรอย่างงี้ให้เนาะใช่ไหมข้างหลัง
ค่ะใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติจริงๆเลยค่ะน้องมินหลังนี้นะคะ สุดยอดจริงๆ แล้วเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยนะนี่
อ๋อซึ่งเป็นคอนเซปต์ของ QDHouse เราเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยมาทุกครั้งก็ต้องพูดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะมีสเต็ปเบรกล้อให้ด้วยค่ะ
ใช่ซึ่ง QDHouse ของเราทุกหลังจะมีเบรกล้อให้อยู่แล้วเนาะแต่หลังนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือที่จอดรถเนี่ยเราจะสแตมป์ลายคอนกรีตให้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
สวยมากนะคะ
สวยมาก ถูกต้อง
ดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมตรงนี้เรามีปลั๊กไฟจุดปลั๊กให้
จุดปลั๊ก อุ้ยมีตั้ง 2จุดแน่
แล้วขอเหมือนตุ๊กแก มีปลั๊กไฟตรงนี้1จุดแล้วก็ตรงนี้1จุดเนาะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะอะไรก็อยากทำหมูกระทะกินกันตรงนี้ก็เสียบปลั๊กจากตรงนี้ได้เลยสะดวกมากๆนะคะ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ ก็คือนอกจากจะเป็นพื้นที่จอดรถแล้วนะคะ ก็ยังแบบเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ด้วยอ่ะ
ค่ะ เลิศมากยิ่งใหญ่มากจริงๆหลังนี้เนาะ
ยิ่งใหญ่มากจริงๆเนาะ แล้วก็แบบอุ๊ยน้องมินดูตรงนี้สิ เขามีแบบโถงทางเดินให้ด้วยนะ คือวันฝนตกเราก็ไม่ต้องเปียก วันแดดแรงแบบนี้เห็นไหมคะ ร่มมากเลยร่มรื่น
ให้ อารมณ์แบบยิ่งใหญ่เดินเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
โถงบ้านตรงนี้ทำให้รู้สึกว่าบ้านเราแบบดูโปร่งแล้วก็ดูใหญ่มากจริงๆหลังนี้เนาะโอเค
ใช่ค่ะ อ่ะ พี่เริ่มอยากจะแบบว่าเห็นข้างในแล้วล่ะ ว่า เอ้ย ด้านในบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้คือโอ่โถงมากนะคะ
ตรงนี้เปิดประตูได้สองฝั่ง
ใช่ เป็นบานสลับนะคะ นี่ หูยน้องมินคือแบบบ้านหลังนี้คือกว้างจริงๆนะแล้วก็
กว้างมากใช่
สัดส่วนตรงด้านในบ้านนี่ก็คือแบบ กว้างแล้วก็ interior เขาจัดเต็มมาก
ต้องเทียบตัวพี่แนนกับขนาดบ้านเราดูเป็นแบบดูเล็กไปเลยที่แบบว่า
ดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กเลยนะคะเหรอ
ใช่ค่ะก็เดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอเป็นโถงเป็นห้อง
ใช่
living room เลยนะคะเป็นห้อง
ใช่ค่ะ
นั่งเล่นแล้วก็มีทีวีให้เนาะเป็นโซฟาแบบนี้นะคะก็ใช้สอยได้แบบสะดวกมาก
ใช่แล้ว โซฟาคือนุ่มมาก แล้วพี่อยากจะแบบเมานิดนึงนะคะ
ไหนขอนั่งหน่อย
ก็คือนอกจากจะมี living room ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีตรงด้านหลังตรงนี้ค่ะน้องมิน
อ่า
เป็นโซนแบบทำงานนะคะ เป็น working นะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ นั่งทำงานสวยๆไปอะไรอย่างนี้
ชมวิวข้างนอก
ชมวิวก็ได้อย่างเงี้ย คือแบบ
ตรงนี้เป็นกิมมิคของบ้านจริงๆเป็นนั่งทำงาน
ใช่ค่ะ
ดูวิวข้างนอกคิดงานออกคิดอะไรก็แบบออกหมดเนาะ
นั่งทำ คิดอะไร ใช่ คือแบบคุณจะรู้สึกว่ามีไอเดียอะไรผุดขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะคะ ใช่ไหม แล้วก็ โซน dining อันนี้ก็คือแบบ proud to present มากค่ะน้องมิน
เราจะเป็นแบบ open plan เนาะของระหว่างโซน dining กับตรงตัว living room ใช่ไหมคะมันจะเชื่อมถึงกัน
ใช่แล้วค่ะ ใช่ คือแบบมี chandelier นะ คือ
อันนี้คือให้มาพร้อมกับบ้านหมดเลยเนาะก็คือ
อลังการจริงๆใช่ค่ะ
คุ้มมากๆหลังนี้สวยมากจริงๆนะคะคือยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ คือแบบ พี่อยากจะบอกว่าหลังนี้มีลูกค้าแล้วนะ แล้วก็
อ๋อขายได้แล้ว
ขายได้แล้วด้วย
ไวมากจริงๆค่ะ
ใช่ และแบบต้องบอกเลยว่าโดยปกติแล้วอะถ้าเป็นแบบ ที่อื่นเนาะ
อืม
ก็คือสมมุติว่าขายได้แล้วที่จริงขายได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วค่ะแต่
ค่ะ
เราไม่หยุดแต่งนะ ก็คือ
แต่งเรื่อย
ใช่เราแต่งเรื่อยๆก็คือเราอยากจะให้ลูกค้าอะค่ะ รู้สึกได้ว่าเราอะใส่ใจจริงๆนะคะ
ๆ
ก็คืออยากจะจัดเต็มให้เขาไปเลยอย่างเงี้ย
ก่อนส่งมอบเนาะก่อนโอนบ้านอะไร
ถูกต้องใช่ค่ะ คือโดยปกติแล้วถ้าที่อื่นก็คืออ้าวได้ขายแล้วเหรอโอเคไม่แต่งต่อแล้วนะก็คือจบแต่ว่าเราอะอยากจะให้ลูกบ้านเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ยยังมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกเหรอมีกิมมิกนะมีอะไรเพิ่มมาเต็มทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ก็นี่แหละค่ะ จัดเต็มอย่างมากเลยน้องมิน
ก็คือหิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลย
ใช่
หลังนี้คือพร้อมมากจริงๆค่ะ
ค่ะใช่แล้ว
อ่า พี่แนนจะพาไปดูโซนไหนต่อเป็นห้องนอนเหรอหรือว่าเราจะไปทางไหนก่อนดี
คือ พี่อ่ะอยากจะพาน้องมินไปดูในส่วนของห้องนอนก่อนขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายไปทางไหนซ้ายขวา เอาไปซ้ายก่อนค่ะ
อ่ะไปซ้ายก่อนเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าห้อง master bedroom พี่ก็ขอโฆษณาอีกนิดนึงนะคะ
อ๋อ
อย่างน้องมินนั่งแบบนั่งดูทีวีใช่ไหมนั่งดูทีวีน้องมินก็แบบนั่งดูทีวีตรงนี้ใช่ปะ
อ่ะค่ะ อืม อืม
แล้วก็แบบถ้าสมมุติว่าน้องมินนั่งทำงานล่ะ นั่งทำงานใช่ไหมนั่งทำงานมันก็ดูไม่สะดวกใช่ไหมคะ
ใช่
ทีวีเราค่ะ เฮ้ยมันหมุนได้นะ อันนี้ต้องดึงออกก่อนแบบนี้นะคะคุณ เขามีขาโยกข้างหลังนะคะ
ก็คือเป็นขาแขวนที่แบบหมุนได้
ใช่
อ่า
คือหมุนได้ทั้งขวาและซ้ายเนาะ สมมุติว่าแบบ เอ้ย
อืม
ฉันนั่งทานข้าวอยู่
ก็ได้เหมือนกัน
ฉันอยากดูทีวี ก็ได้เหมือนกันนะคะคุณคือแบบเขาหมุนได้จริงๆนะแล้วก็แบบ ถ้าเอาไว้แบบนี้มันอาจจะดูเกะกะใช่ไหมคะก็ยังพับเก็บได้ด้วยนะคุณอย่างเงี้ยคุณพับจากตรงกลางแบบนี้นะคะนี่ค่ะผู้หญิงแบบแรงน้อยก็สามารถที่จะทำในส่วนของตัว พับเก็บตรงนี้ได้ง่ายเหมือนกันเพราะมันไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยค่ะ มาไปดูในส่วนของ Master Bedroom กันค่ะ
ไปดู Master Bedroom ห้องแรกกันก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะไปดูกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ห้องแรกนะคะ เข้ามาเลยเนี่ยเรามีเตียง 6 ฟุตให้ ซึ่งห้องเนี้ยเราแถมอะไรบ้าง เรามีแอร์มาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเข้ามาโอเคห้องอะกว้างมากอยู่แล้วจากที่ทุกคนเห็นเนาะมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมาก
ค่ะ
เราจะวางตู้เสื้อผ้าก็ได้ เอาเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะซึ่งตรงเนี้ยชอบตรงนี้มากเลยรู้สึกว่า
ใช่
คือตรงเนี้ยเหมาะกับการที่แบบนั่งทำงานแล้วก็มองวิวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าวิวอะทั้งสองฝั่งเลยน้องมินคะตรงนี้ก็เห็นวิวตรงนู้นก็เห็นวิวนะ
ใช่ อ๋อห้องน้ำจะเป็นสไตล์แบบกระเบื้องนี่คือญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะให้ความกิมมิคแบบน่ารักน่ารักนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ให้ความแบบว่ามูจิญี่ปุ่นนิดนึงเนาะก็คือแบบให้เกียรติกับชื่อของบ้านนิดนึงนะคะ
ใช่
อ่า
แล้วสุขภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเราจะให้เป็น American Standard หมดเลย แล้วก็พร้อมกับตรงนี้ทุกคน Rain Shower จ้ะ ตอนนี้เขาให้มัน Rain Shower มานะคะ
ใช่ คือแบบอลังการมากนะคะนอกจากนี้น้องมินคือหลังกระจกยังมีแบบไฟซ่อนด้านหลังด้วยอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่มีไฟซ่อนแล้วก็มีปลั๊กในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ก็คือ เสียบไดร์เป่าผมอะไรทำผมในห้องน้ำสบายมาก
ตรงเนี้ย ใช่ ใช่แล้วพี่ชอบมากๆเลยกับการทำผมในห้องน้ำนะคะเพราะมันสะดวกมากค่ะ ค่ะสุดยอดเลยนะ
เราไปดูอีกห้องกันดีกว่า
ใช่แล้วมาดูในส่วนของห้องนอน Master Bedroom ห้องที่2ค่ะ ค่ะบ้านนี้ค่ะน้องมินจะพิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่ามี Double Master Bedroom ค่ะก็คือมีห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวถึง2ห้องด้วยกันค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูอีกห้องกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ ใช่เราต้องมาดูแล้วล่ะไม่คือมันพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ
ไหนดูห้องนี้ห้องนี้
นี่เลย
อ่ะไซส์เท่ากันเลยทั้งสองห้องไซส์เท่ากันแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะมีวิวฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็ตัวห้องน้ำค่ะ ก็คือว่าตัวกระเบื้องสำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือเขาจะเลือกลายแบบออกโทนยุโรปนิดนึงนี่ค่ะอย่างแบบตัวสีเนาะ
อืม
แล้วก็จะเป็น ขัดหินอ่อนขัดนิดนึงนะคะ ก็คือจะออกโทนสีเทาเป็นสไตล์แบบยุโรป ห้องนู้นเป็นญี่ปุ่นไง ห้องนี้ก็
ห้องนี้จะดูแบบเป็นมาดแบบลุคผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
ใช
ห้องนั้นก็จะดูแบบเป็นสาวขี้เล่นอะไรอย่างนี้นึกออกไหม
่ อ่าถูกต้องใช่ค่ะเป็นสาวขี้เล่นแบบสไตล์น้องมินเลย <laughs> นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ห้องนี้ก็จะเป็นแนวประมาณนี้เนาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงแต่ว่าตัวห้องน้ำนี่ก็คือฟังก์ชันเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือจะมีตัว rain shower นะคะ มี temper กันโซนแล้วก็สุขภัณฑ์แบบ American Standard ค่ะ
อ่ะแป๊บนึงคือมินอะกำลังคิดอยู่นะมากคือห้องนอนเนี้ยเพดานสูงมาก
ใช่
แม้กระทั่งในห้องน้ำก็คือเพดานสูงมาก
ใช่ค่ะ
เราเป็นสาวตัวเล็กอีกแล้วในห้องนี้
ใช่
รู้สึกคือว่าโอเค เทียบกับราคาที่เราจ่ายไปรู้สึกว่าบ้านเนี่ยแบบมีความเรียบหรูมากๆเลย
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะน้อยแต่มาก
ค่ะ น้อยมาก
น้อยแต่มากเลยนะคะ
นะคะ เป็นไฟซ่อนด้วยเนาะใช่ไหมคะเพดาน
และ ใช่เป็นไฟซ่อนฝ้าค่ะอันนี้คือเราสามารถเลือกเปิดไฟได้เพราะว่าห้องเมื่อกี้ค่ะเราอะเปิดไฟทั้งหมดให้ดูห้องนี้เราก็เลยปิดไฟ LED ตรงนี้ว่าเอ้ยมันเลือกปิดเปิดได้ อ่า
ค่ะ โอเคห้องนี้ก็มีแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันมีเตียงนะคะเฟอร์ครบเฟอร์ครบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ครบเลย
ค่ะ
นะอ่ะมาดูในส่วนของห้องน้ำที่3กันค่ะ
ห้องน้ำที่ 3
ห้องน้ำที่3ค่ะน้องมิน อันนี้ก็คือแบบเข้ามาก็จะเป็นอีก feel อีก feel หนึ่งนะคะ ก็คือแบบตัวกระเบื้องอะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนเหมือนกัน แต่ว่าให้โทนแบบว่าเทาอ่อนๆดูอบอุ่น
ซึ่งห้องน้ำตัวเนี้ยเนาะคือมันจะลิงก์กับพวกแบบห้องรับแขกคือคนที่เข้ามาบ้านเราก็สามารถใช้ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็พิเศษมากคือก็มี
มี rain shower เฮ้ยเรามีสามห้องสามห้องนะ
rain shower มี rain shower อีกแล้ว ใช่ ค่ะ
อืมค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูอีกห้องนอนหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งเป็นห้องนอน
ที่สาม
ที่ 3 ห้องที่3ก็จะใช้ห้องน้ำตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเค
ออกจากห้องมาก็คือใช้ได้เลยนะคะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ขนาดเล็กกว่าห้อง master เนาะเหมาะสำหรับใคร่ที่แบบว่ามีบุตรมีลูกนะคะก็จะเป็นใช้ห้องนี้เป็นห้องให้ลูกหรือว่าเราเป็นครอบครัวยังไม่มีลูกก็
ใช อ่า อ่า
ทำงานออนไลน์หรอเป็นออฟฟิศก็ได้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ห้องนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ
ใช่หรือว่าแบบคุณเป็นครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยเนาะก็คือ3ห้องนอนก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะก็ใช้ทำงานก็ได้เลี้ยงลูกก็ได้หรือนะคะก็ใช้เป็นห้องนอนของครอบครัวได้
ห้องนี้สามารถ adapt เป็นได้หลายอย่างแล้ว
ใช่
แต่เราเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ คือแบบมันตอบโจทย์มากเลยนะคะก็คือหลังเนี้ยคุณมันเหมาะกับคนที่แบบว่าทำงานทำงานที่บ้านหรือว่าทำงานที่ออฟฟิศก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นครอบครัวใหญ่หน่อยฝั่งนี้
ใช่ เป็นครอบครัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็คือห้องแต่ละห้องก็คือตอบโจทย์สำหรับคนผู้อยู่อาศัยจริงๆนะคะ
ใช่
เนาะฟังก์ชันก็คือครบจบในที่เดียวจัดเต็มมากๆนะคะ
ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้มีทั้งครัวในแล้วก็ครัวนอกถูกไหม
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่แนนพาไปดูครัวในกันก่อนเลยเนาะ
ได้เลยค่ะน้องมิน
ค่ะ
ต้องมาดูตรงนี้ เฮ้ยเขามีแบบโซนนั่งแบบวินเทจด้วยอ่ะ พี่ชอบจังเลย
มีกั้นโซนเห็นได้ชัดว่าเราจะกั้นโซนทำอาหารออกไปเนาะกลิ่นจะได้ไม่มาคละคลุ้งในบ้าน
ใช่ค่ะ ก็คือแบบโซนตรงนี้อีกแล้วอะน้องมินพี่ชอบ
จิบชากาแฟยามเช้าเหรอพี่แนน
ใช่แล้วแบบสมมุติแบบพี่อยู่บ้านกับน้องมินสองคนใช่ไหมน้องมิน cooking อยู่พี่ก็แบบนั่งจิบกาแฟยามเช้าแล้วก็แบบนั่งนั่งรอชิมอาหารเออ
นั่งรอชิมา
ใช่เป็นกำลังใจให้น้องทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
นะ ซึ่งอันนี้เราก็แถมมาด้วยถูกไหมมีทุกอย่างเลย
ถูกค่ะ
ที่สำคัญให้ตู้เย็นอันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย <laughs> เทียบกับความสูงเราสองคนนะคะ
ใหญ่มากใหญ่มากเลยตัวนี้คือแถมน้ำให้ด้วยนะ
ใช่คือพิเศษ
เปิด
หุยคุณ อันนี้คือไม่ได้เอาออกนะคะคือให้ไปหมดเลยใช่เขาต้องบอกว่าแบบแถมตู้เย็นแล้วก็แถมเครื่องดื่มด้วยนะคะ
ให้ไปเลยให้ไปเลย แถมเครื่องดื่ม
อ่า
ค่ะเรามาดูโซนครัวในกันก่อนคือปกติแล้วว่าปกติครัวในเนี่ยเราจะไม่ได้ทำใหญ่มากเนาะแต่อันนี้คือให้มาแบบใหญ่จริงๆใหญ่มากจริงๆคือโอเคมากเลย
อุ้ย ค่ะ แน่นมากจริงๆค่ะ ก็คือครัวตรงเนี้ยค่ะเคาน์เตอร์คือยาวมากน้องมินดูสิตรงนั้นก็แบบเอ้ยวางซอสวางอะไรไปอย่างเงี้ย
ใช่คือไม่ใช่แค่ตรงนี้ยาวอย่างเดียวคือพื้นที่ตรงเนี้ยกว้างมากนะ
ใช่เนี่ยค่ะ
กว้างมากๆจนรู้สึกว่าเราทำอาหารได้แบบมีความสุขมากๆอ่ะเรา
คือใช่จะเดินจะอะไรมันเดินเหินสะดวกอ่ะมันไม่เกะกะ
แบบ ใช่ ตรงนี้ก็มีเป็นตู้ลอยมาให้แล้วก็เป็นฮูดูดควันเนาะ
ค่ะ ใช่นี่
แถมฮูดูดควันมาให้เลย
ใช่ ฮูดกับเตาค่ะน้องมินเราก็ใช้แบรนด์ระดับโลกนะคะของเฮฟเฟเล่คุณคือแบบมันดีมากๆเลยดีต่อใจนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็อุ่นใจแล้วว่าแบบเอ้ยของเขามียี่ห้อเด้ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> จริงๆนะ
โอเคโอเค เราไปชมครัวนอกกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปค่ะ
พี่ก็อยากเห็นครัวนอกเหมือนกันอือหือ เฮ้ย มีตู้แขวนอีกแล้ว เฮ้ยอะไรจะจัดเต็มขนาดนี้คะน้องมินคือ
ไม่คืออันนี้ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้คือแบบยิ่งเดินยิ่งเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่า โอเคครัวนอกแต่คือวิวข้างในก็คือเป็นคนในบ้านแล้วก็แบบรู้สึกว่าเราสามารถล้างจานตรงนี้ได้อย่างมีความสุขมาก
ค่ะ ใช
เพราะว่า
่
สิ่งที่เราวิวที่เราเห็นนะมันโอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะและอันนี้คือพิเศษด้วยนะช่องตรงนี้ก็คือเป็นช่องส่งอาหารได้ด้วยนะคะน้องมินเธอสมมุติแบบเอ้ยเราทำปิ้งย่างข้างนอก
อ๋อ อ่าใช่ใช่
เปิดหน้าต่างแบบเอ้ยมินนี่รับอาหารจากพี่หน่อยอะไรเงี้ยเออนะคือแบบมันได้หลายๆอย่างนะคะคือฟังก์ชันคือครบมาก
อ่า ซึ่งตรงนี้เราจะทำเป็นโซนซักล้างด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ดูออกเลยว่าสำหรับวางเครื่องซักผ้า
ค่ะ
ไหมคะใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่แล้วเครื่องซักผ้าได้เครื่องอบได้เนาะเพราะว่าเรามีจุดปลั๊กให้แล้วก็เสียบปลั๊กได้ถึง2จุดด้วยกันนะคะ
มีปลั๊ก
ดีมากๆใช่
ชอบตรงเนี้ยมากเลยอ่ะพี่แนนตรงที่แบบ เขาลาดหินมาให้อยู่แล้วอ่ะตรงเนี้ยรู้สึกว่า
ใช่คือแบบ
ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยคือเดินไปมุมไหนก็สวยบ้านหลังนี้เนาะ
มัน ใช่ ค่ะไม่อึดอัดด้วยนะแล้วตรงเนี้ย
เออ ใช่อ่ะ
ดู private เนาะ
อืมอืม
คือนอกจากเขาจะกั้นโซนตรงรั้วตรงนี้ให้แล้วอ่ะเขายังกั้น
ปิดตรงนี้ทับอีก
ใช่ปิดตรงนี้ทับอีกคือโคตรโคตรเป็นส่วนตัว
จริง
จริงๆค่ะแล้วเมื่อกี้พี่เดินออกมาเนาะสังเกตเห็นอีกจุดหนึ่งตรงนี้
อืมอืม
อ่า คือประตูยังมีระบบแบบ soft อะคุณเนี่ย แล้ว auto ด้วยนะ
ไป ไปแล้วนะ
ประเด็นคือแบบเฮ้ยดีมากเลย
อ่า
อ่าคือแบบลืมปิดประตูมันก็ปิดให้เองอย่างเงี้ยค่ะดีมากๆเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างค่ะทุกคนหลังจากที่พวกเราสองคนเนี่ยพาทัวร์ชมบ้านแบบบ้าน ModernMori-J
ค่ะ
ฟังก์ชัน3นอน3น้ำ3 ที่จอดรถใช่ไหมคะ
สามสอง ใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะขนาด200ตารางเมตรบนที่ดินขนาด 99.3 ตารางวาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือต้องบอกว่า full option นะหลังนี้ค่ะจัดเต็มมากๆนะคะ
อืม
และสำหรับใครเนาะที่อยากได้ต้องบอกก่อนว่าหลังนี้เขามีเจ้าของแล้ว แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ก็เรายังมีอีกหลากหลายทำเลนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้แบบว่าตกแต่งอะไรแบบนี้ค่ะ เรายังมีเนาะสำหรับโครงการเซนเนเจอร์9นะคะ แบบบ้านชื่อว่าแบบคาเซีย ก็จะเป็นสไตล์ยุโรปเหมือนกัน แล้วเราก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยคุณ
อ่ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
อ่า
<laughs> แคสเซียค่ะ
ใช่ แล้วก็ เรายังมีอีกหลากหลายทำเลเนาะน้องมินเนาะค่ะ
ใช่ต้องบอกว่าโครงการเซเนเจอร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่โครงการเซเนเจอร์9นะ เรามีอีกหลายหลายทำเลให้เลือก แล้วก็แบบบ้านที่เรามีให้เลือกเนี่ยก็คือมีเยอะมากกว่า
ค่ะ
40 แบบเลยเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เซเนเจอร์ของเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีทำเลสันทรายเนาะสารภีนะคะท่ารั้วสันกำแพงแล้วก็เดี๋ยวนี้มีลำพูนด้วยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่สันทราย ไปลำพูนแล้ว
ทะลุลำพูนแล้วนะจ๊ะต่างจังหวัดแรกของเราคือลำพูนนะคะ
<laughs>
ก็เนาะถ้าหากใครสนใจนะคะก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็หากใครสนใจเข้ามาชมโครงการเนี้ยค่ะ ก็โทรติดต่อแนนได้ที่ 082 426 4414 ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะจับจองซื้อบ้านหรือว่าเข้าชมบ้านนะคะสามารถโทรนัดพี่แนนได้เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับแบบบ้าน ModernMori-J ค่ะ เย้ บ๊ายบาย